สวัสดีครับ วันนี้มาให้ แง่คิดแนวคิดนะครับ การหารายได้ในช่วงนี้การหารายได้ออนไลน์นะครับ เป็นสิ่งที่ น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะสร้างเงินได้อย่างมหาศาลนะครับ เพียงแค่เรามีความรู้นะครับ ความมุ่งมั่น ความตั้งใจนะครับ การหารายได้ออนไลน์ก็มีหลายรูปแบบ รูปแบบหนึ่งก็คือการ <coughs> เทรด Forex นะครับ เป็นตลาดเงินที่ยิ่งใหญ่นะครับ ใหญ่ระดับโลกนะครับ เราสามารถจะทำรายได้ได้อย่าง ที่เราต้องการนะครับ โดย <coughs> สิ่งที่สำคัญก็คือความรู้ บวกเงินทุนนะครับ บวก ความเข้าใจ สามสิ่งนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือความรู้นะครับ ถ้าเรามีความรู้ <coughs> เงินทุน ก็ เป็นอันดับรองลงไปนะครับ เราจะสามารถทำรายได้ได้อย่าง ที่เราต้องการนะครับ ยังไงก็ สนใจก็ทักมานะครับ ที่เทรดสร้างชีวิตนะครับ เรามี ความรู้ที่จะแบ่งปันให้นะครับ โดยประสบการณ์ ที่ได้เรียนรู้มานะครับ ยินดีที่จะแบ่งปันแล้วก็รับประกัน ว่าเทรดแล้วต้องได้กำไร เทรดแล้วต้องสร้างอนาคตสร้างชีวิต สร้างความเปลี่ยนแปลงนะครับ ยินดีที่จะแบ่งปันความรู้ให้นะครับ
Wow.
ในคอร์สออนไลน์นะครับ ทักมานะครับ ในราคามิตรภาพครับ คลิปต่อไปก็มาติดตามกันนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ